อุ้ยมาโปวดมาเกินเถอะครับพี่น้องบักลิ้นฟ้าตั้งแต่อยู่ติดกับดินครับพี่น้องบักลิ้นใหม่ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับคุณพ่อครับ
เออสวัสดี
โอ้คุณพ่ออยู่บ้านหยังก่อนครับพ่อ
บ้านห้วยแดง
บ้านห้วยแดงตำบลหยังครับ
ตำบลดอนจี
ตำบลดอนจิกอำเภอพิมูลตัวนะพิบูลมังสาหารตัวนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ครับ มื้อนี้ป้าสิมาเบิ่งมาแวะมาเบิ่งบ่ได้มาหาโดนแล้วป้าสิมาแวะเบิ่งฟาร์มกบแน่ซั่นดอกว่ากับอันเบิ่งหลายอันหลายแนวบุ้ยงัวควายก็เต็มคอกอยู่พี่น้องจักอันใดเป็นอันใดมุนอุ้ยปุ้ยมีแต่เงินเด้อครับอยู่ในหั่น มากินฟ้ามันเป็นจังไดพ่อนี่พ่อ
โอ้ยกินดี
มาปวดมาเกินแท้
เป็นข้างแนว
เออครับพ่อคำตาเนาะนี่เนาะ
ครับครับ
เออพ่อคำตาเป็นคักเป็นแน่
อืม
พูดเลยครับแต่ว่าคนก็กินเรื่อยอยู่บ่ครับ
กินเหนื่อยนะเอาไปกินคู่มือ
บ่
อืม
บ่จักแล้วมันผมเห็นว่าหลายมันคือสิ
อืม
คือยังหลายแต่มันมันจังดกเนาะพ่อเนาะ
มันต้องลงต้องลง
ไปพาพี่น้องเฮาย่างเข้าไปพุ่นกันน่ะมีหยังเนี่ยบ่บักแข้งครับ
อืมแข็ง
แข้งมะเขือพวงพุ่นล่ะครับ
มาทั้งทีมาทั้งที
เออ ใส่กบมันพอพันธุ์แม่พอพันธุ์เพิ่น
นี่ละนี่ละพี่พี่พี่
ใช่ครับ
พี่พี่พี่
ฮะ
นี่ละแม่นเบิดเลยนี่
โอ้พอพันธุ์ติครับเนี่ย
เออ
ซุมนี้บ่แม่นรุ่นรุ่นลูกลงมาอีกบ่
เออรุ่นลูกรุ่นน้องของคุณพ่อว่า
รุ่นรุ่นที่รุ่นเทียนเฮาจับขายมีบ่เด้อคือหมดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
โอ้หมดหมดช่วงมันแล้ว
เออเบิดช่วงแล้ว
โอ้นี่ครับนี่ครับอันนี้มันอายุหลายปานใดพ่อนี่พ่อ
อีกตัว ห่วย
ซุ่มอยู่นี่
ห่วยจักเดือน เดือน เดือนนะ
ครับ
เดือนกุมภามีนานี่ละ
โอ้เดือนกุมภามีนาพุ่นเด้
เออนี่ละ
อันนี้ซุ่มนี่แหละที่
เออซุ่มนี่ละ
เออนี่ก็แม่นพร้อมกันเลยทีนี่
นี่รุ่นใหม่นี่
สองตัวโลได้สามตัวโลได้บ่พ่อนี่
ได้อยู่ดอก
เออนี่
สามตัวโลได้อยู่
นี่ครับ สามตัวโลครับโลไก่ไก่โลโลพุ่นล่ะครับ
นี่รุ่นน้อย
อันนี้รุ่นน้อย
อืม
รุ่นน้อยจักเดือนพอ
ห่วย มันสองเดือนกว่านี่ละ
สองเดือนกว่าเจ้ากับพ่อกินแล้วนี่ครับตัวใหญ่แล้วนี่ครับ
เออ
เจ้าผู้ขายก็ว่าจะขายแบบนี้มันตัวน้อย แล้วก็ตัวน้อยอยู่ครับ
คือพวกนี้ตัวใหญ่
อืม อันนั้นมันยังพอคือเอามาไว้ตัวเดียวโคโลโยงสั้น
มันเต้นไปบ่
นั่นไหม
มันเต้นไป
มันคือสิเต้นได้
เฮ้ยเต้นออกได้ได้
หวยมันบ่เป็นร่องให้หน้าหลายเราบอกกันวางสั่น
ออกคือกันนะ
แต่พอจับจับมาเบิ้งจับมาเบิ้งพี่
โอ้ยเต้นไป
มามาพี่มาพี่เอออ่านี่ครับนี่ครับนี่บ่เป็นตัวน้อยเด้อครับพูดเลยครับ โอ้สามตัวโลได้นอนครับ โอ้นี่รุ่นมีแต่รุ่นพอพันแม่พัน
แม่พวกนี่ พวกมันสองปีนี่
ใส่กบสองปี
นี่ละนี่
โอ้กบเฒ่ากบแก่เลยทีนี่
เออนี่แหละพวกเมียพันธุ์
ว้ยเฮ็ดจังได๋เป็นผมยังสิลงไปได้เนาะบัดนี้
โอ้ยมาตาม
คือว่า
ฮะ
อันนี้เพิ่นคือมามาจอดอยู่นี่เพิ่นออกแต่พี่พ่อออกออกไปป้องใด
ออกจากบ่อนี่บ่
เอาบ่แม่นลงให้หน้าหมดแล้วบ่คันวางซั่นสิครับ
ออกน้ำเนี่ย
ตัวบักใหญ่เด้อครับนี่ครับนี่ครับ
ง่ายเนี่ย
ผมบ่แม่นตัวน้อยๆเด้อครับนี่พุ่นล่ะ
นี่แหละสองตัวโล
เออ นี่แหละครับสองตัวโลใส่จับขึ้นพอจับขึ้นน้องพี่พี่จะเออจับพี่โอ้ยนี่แหละรุ่นสองตัวโลเนาะ
อืม
ตัวใหญ่อุบาทสองตัวโลนี่แหละครับพี่น้องผมจับเมื่อกี้นี่ใหญ่ใหญ่ขัดใหญ่เนี่ยอันนี้สองปีบ่รุ่นเนี่ย
แม่น เออสองปี
เอาไว้อันเออ
นี่แหละแม่พันธุ์
แม่พันธุ์อันนี้ซุ่มซุ่มตัวแม่มันบ่พอพอนี่
ตัวแม่ตัวแม่
ซุ่มตัวใหญ่ตัวแม่ครับ
เออจะมันออกออกน้ำ
ถ้าเป็นกบผู้มันสิตัวน้อยเด้อครับเด้อกบพอใช่ครับอันนี้ตัวแม่เด้อครับเอาบ่ได้ปล่อยใส่กันนะพอเนาะ
ที่นี่ก็ผูก บ่บ่
บ่ทันได้ฮอดยามเนาะ โอ้เป็นบ่
นี่ก็ผูก ก็ผูกก็สมบูรณ์อยู่
โอ้อันนี้ก็กบผู้
อืม
จักมือพอได้เปลี่ยนน้ำจังซี่
หอยอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์นึงเปลี่ยนแต่คันคันเฮาก็เบิ่งเอาว่าติ
อืมเปิดทันแล้วนั่นงุ่ม
บ่ถ้าถ้ามันขุ่นมันดำแล้วเฮาก็ปล่อยบ่หาแต่ฮอดอาทิตย์
เออ
เอ่อหมายความว่าบ่เกินอาทิตย์เนาะพ่อเนาะ แต่พ่อเลี้ยงเลี้ยงมาจักปีแล้วครับพ่อ
ห่วย สี่ห้าปีนี่ละ
ที่ห้าปีแล้วจนว่ารวยแล้วแม่นบ่
อืมพ่อได้ใช้บ่แม่นสิดู
เราเป็นฮวกเป็นหยังเฮาเพาะขายพร้อมแม่นบ่
เออปีนี้บ่ได้ขายได้ปีนี้ครบ
เป็น อ๋อเป็นเป็นหยังครับ
ครบ มันเป็นโควิดเด้อบ่ได้ค่อยได้ขายอะนะ
โอ้มันยากนำโควิดบ่ค่อยได้ขายคนก็ยากผู้สิเลี้ยงก็บ่ซื้อบ่นั่นมันยากต่างคนต่างยากหลายอันหลายแนวเนาะพ่อเนาะ
เออ เออแล้วก็บ่เขาก็บ่กล้ามาบัด
คือเออ เออมันมีผลพ่วงไปหมด
เออมันติด
ซุอันซุแนวเลยครับ
มันติดโควิดเขาเลยบ่ได้บ่ได้ขาย
เออถ้าเป็นฮวกเดี๋ยวนี้ฮวกนี่เฮาขายโลละโลจักบาทผู้เพิ่นขาย
ห่วยคุมื้อนี้มันแพงได้เยอะนี่โลละสามร้อยถ้าแม่นเฮ็ดได้เยอะ
ฮวกนั่นครับอืมเฮาเพาะเอา
เออ เออพอเอาถ้าแม่นได้ถ้าพอไร่นี่ถ้ามันได้
ครับ
เขาขายอยู่อันนี้มันได้สะโลละสามร้อย
แล้วอาหารเดี๋ยวพอเอาอิหยัง
อาหาร
หัวอาหาร
หัวอาหารซื้ออาหารเม็ดนั่นแหล้ว
เออแล้วเป็นเหยื่อธรรมชาติเฮามีบ่
เนี่ยธรรมชาติบ่ได้ใช้มีแต่ซื้อเลย
มีแต่ซื้อเอาเลยว่าเถอะเพราะว่าเฮาเลี้ยงในบ่อบ่อ
เออ อืม
บ่ออิฐเนาะบ่อปูนเนาะ
เออบ่ปูนเออบ่ได้
เออบ่บ่คือบ่อธรรมชาติ
เออบ่คือบ่
บ่คือบ่อดินที่เพิ่นเลี้ยงนะครับ
เออบ่คือบ่อื่น
ครับโอ
มีแต่ซื้อให้กินเนี่ย
้ย อืม ถ้าเฮาเพาะจังซี่เพาะมันสิบ่ได้หลายอยู่ว่าคันเฮาเพาะเอาเป็นเพราะว่าไม่ไม่มีแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เด้
ได้ถ้า อืมถ้ากบเราสมบูรณ์
อืมครับ แล้วแล้วถ้าถ้าเฮาขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เดี๋ยวพอเฮาขายขายจังไดขายเป็นโตแม่นบ่
โอ้ขาย
ขายเป็นคู่แม่นบ่
เออขายเป็นโลนั่นแหละ
ขายเป็นโลคือกัน
เออ
โลจักบาทครับ
ฮ้วยคือช่วงนั้นมันขายโลละร้อยห้าสิบพู้นใด
โอ้โลละร้อยห้าสิบก็ซ้ำซื้อกินคือเก่าแม่นบ่
เออทำซื้อกินคือเก่าเขามีแต่มาซื้อเอาลูกคนนี้ไปเลี้ยง
โอ้ เออมีแต่ซื้อมามามาซื้อเอาลูกไปเลยบ่ต้องเอ่อเขาเจ้าสิคร้านไปเพาะเนาะ
เออ เพราะ เออซื้อเอาลูกมันเป็นโตเท่าอีตัวมือนี่นะ
เออ โอ้ครับครับครับ เอาบัดนี้มันมีหลายแนวหลายอย่างหลายอันหลายแนวอยู่ในไอ้พี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเด้อจักอันไหนเนี่ยบักฮวงกระดกอากลากพี่น้อง
อืมอืม
เออพูดแล้วครับ โอ้ย ที่หม่องอยู่นี่น้อยๆเท่านี้ครับนี่ประมาณจักสองไร่แล้วพอเนาะ
เออท้องใน
เออแต่ว่ามีหมดผุนคอกงัวครับคอกหมูก็มีกับต้นบักหอกบักฮุงเดี๋ยวว่าอันเบิ่งบักฮุงพันธุ์หยังพอพอ
ฮะ
มาโพดมาเกินแต่บักฮุงแหม
โอ้เจ้าพันหยังเด้อ
พันธุ์หยังก็สร้างว่าติ
เออมันพันบ่ว่าพันหูพันยาวซะ
เออ เออว่าพันธุ์ยาวซะเนาะเฮาบ่จักดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกขาย
เออกูบ่ได้กิน
เออเฮาก็เลยบ่จะเออนี่ว่าบักบวบจะครับแซ่บมากพุ่นล่ะ
เออบวก
โอ้ย
บวกแซ่บเลย
พุ่นล่ะครับ นี่จะแม่นบ่อึดบ่อยากเลยครับ
เออหูหลายเลย
พุ่นล่ะบักฮุงพันธุ์ยาวบ่แม่นหน่วยน้อยเด้อครับอันนี้ได้ประมาณสองโลสามโลได้อยู่ครับ
มือไหลเนี่ย
นี่ได้ครับสามโลนี่
เจ้าของเจ้าของ
พ่อว่าปลูก โอ้ย อันนั้นบ่หยังพ่อนั่นพ่อ
บ่กบนี่ละ
โอ
ให้มันเรียกใส่ต้นไม้มัน
้ยอันนี้เอาเอาเบี้ยมาปลูกเฮาเฮาว่าในเลยพ่อนี่พ่อ
เอาเบี้ยมันมาปลูก้
โอ เฮาเฮาเอาเบี้ยมาแล้วเฮาจะมาปลูกแล้วนี่โอ้งามเลยพ่อดินดินดินมันเรามันนี่งามเนาะ
เออ เออลงขี้หมูขี้หมากมัน
โอ้มันขี้หมูอยู่กับปุ๋ยอยู่แล้ว โอ้ยเบิ่งต้นนั่นครับพี่น้องเอาหยังค้ำ
เอาไม้ค้ำไว้
เอาเสาน้อยค้ำบ่ได้เด้ครับนี่มาพ่อมา พูดล่ะ โอ้ยอ่อนซ้อนตะบักฮวงเลยพูดล่ะครับพี่น้อง พูดล่ะครับ พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วครับ
โอ้เลย
จักว่าเบิ่งเบิ่งไม้ค้ำเด้อครับข้าสั่นบ่อยู่เลยนี่ครับ พูด จักหน่อยสิได้ตอกเสาเข็มอ้อมแล้วเนี่ยนี่ พูดล่ะครับ
เป็นหมากมันได้แต่แต่
เอออันนี้บอนมันบ่
มันนะเออเผือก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 
เออมันบ่นี่ครับ เผือกบ่พ่อ
เออเผือกหัว
โอ้ยผุนหน่วยสุกคือเบ้าลงเนี่ยพ่อผุนพ่อ
บ่บ่บ่
พุ่นไหม มันหยอดทิ่มซื่อๆซะแล้วพุ่นละบักบวบกับพ่อบวบครับพี่น้อง
กินอยู่บ่
พุ่นละครับบักบวบ
เอาที่ล่ะ
เอามานี่ก็แม่นหมูครับโอ้ยเลี้ยงคู่อันคู่แนวอีหลีพ่อบุตรคำตานี่ นี่จังแม่นบ่อึดบ่อยากครับบ่ทุกข์ คันบ่ทุกข์แล้วมันก็บ่ยากเด้เนาะพ่อเนาะอันนี้หมูหมูแม่พันธุ์บ่นี่พ่อ
มีผ่าน
โอ้ใส่พ่อพันธุ์มีบ่
บ่บ่บ่มี
โอ้มีแต่เลี้ยงแม่พันธุ์ไปแต่เสื่องไปแต่เอาลูกเลย
จ้า
เออแล้วก็ขายลูกบ่ว่า
ขายดูเออ
เออลูกน้อยลูกใหญ่ก็ขาย
ขายแล้วออกมาเดือนหนึ่งขายดู
โอ้โอ้โอ้ออกมาเดือนหนึ่งขายเลย
เออออกจากแม่มัน
อืม คันว่าพ่อออกจากแม่ปึ๊บก็ขายเลย
ออกจากแม่มัน
เดือนหนึ่ง
เอาออกจากแม่เฮาเฮาเลี้ยงไว้เดือนหนึ่ง
ครับผม
เฮาก็ขาย
ขายเลย
ขายเลย
ขายเป็นชั่งกิโลคือเอาคือขายเป็นโต
บ่ซ้ำขายเป็นตัวตัวละพันห้า
โอ้โตขายเป็นโตตัวละพันห้าซุ่มตัวน้อยๆนี่มันก็บ่น้อยเด้เนาะครับเดือนหนึงเนาะ
เออ ตัวนี้ ห้อยใหญ่จะเติมแล้วอยาก
อืม
ทอเสานี่แล้วนี่
แต่มีมีจักแม่ล่ะพอเจ้านี่
หาแม่
บ่มีหาแม่ใส่พอย่างกลับไปเบิ่งดู พูดล่ะครับ
อืมหาแม่
แม่แม่นี่ซึ่งแม่นี่มันจักปีแล้วพ่อนี่
ห้อยแม่นี่ได้สองปีสองปี
ถ้าถ้าอยู่นำพ่อนี่ สองปีสองปีก็ถือว่าใหญ่อยู่เด้เนาะ
ใหญ่แล้ว
หมูหมูสอง
คือเลี้ยงเขาเลี้ยงอาหารเนี่ย
มันเต็มที่แล้วมันบ่นี่
เออ
พอเขาเลี้ยงหัว ซุ่มมันคือกันพูดล่ะ
อืม โอ้ย
ไป ออกมาพี่เฮาพ่อ ผมบ่สู้ดอกเสียงหมู เสียงผู้ห้องผู้สาวห้องแจกแซ่ๆคืออยู่ มานี่ก็แม่นคอกคอกงัวเนาะพ่อเนาะ
พวกงัว
อันมีจักตัวแล้วพ่ออยู่นี่พ่อย่างเข้าไปเบิ่งดูพ่อ
แปดแปด แปดแปด
เออใส่ดูพูดไหม แปดตัว
อืม
งัวซื้อมาคืองัวจังได
งัวเขาเลี้ยงลูกคนนี้ละแม่มันลูกลูกเต่ามันนี่ละ
โอ้ ที่ งัวเท่าใดเท่าใด
อืม
ยามนั้นเขาก็ขายไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆครับ
เออขาย
เมื่อปีนึงเฉพาะงัวสิบ่ได้หลายแสนอยู่บ่พ่อ
โอ้ยมันก็ไล่เนี่ยถ้าเขาเขาขายอยู่
อืม เอาก็ขายแล้วเนาะก็ว่าขายมันสินั่นสิเนาะเขาเลี้ยงไว้ก็ขายดิ
เออมันหลาย เออเลี้ยงขายขายอยู่
บ่มีผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไถนาเด้ครับซุมื้อนี้
เออ
เป็นธุรกิจไปหมดครับ โอ้ล่ะครับน้ำหัวน้ำห้าไปดูพอบางอย่างเนี่ยอุ้ย
ม่วงม่วงกล้วย
นี่แต่ของกินนะครับพูดล่ะมาพอมา บักนาวบักเบือมีเหมือดลงมานี่ก็แม่นั่นเข่าได้ครับอันนั้นเข่าเข่าดอยยังพอนี่พอ
เออเขารอเขาว่าที่ผ่านเนี่ย
โอ้เข่าสิบห้าบาทเข่าเจ้าสิบห้ามาลีสิบห้านั่นเนาะ
อืม
เออน้ำบ่มีก็สิได้เกี่ยวอยู่หรอกเพราะมันเป็นดินทรายซุ่ม
เออมีอยู่เนี่ยมีอยู่
มีอยู่ถึงว่าหลาย
มีก็ของเน่าหมากก็มีหมากอยู่ทางผมต้องดินหมด
ครับ โอ
มีก็ของเน่าเลยนี่
้ยมีเหียมีแห้งมีแห้งใจเด้ได้เบิ่งจังซี่ครับพี่น้องพุ่นล่ะ นี่จังแม่นมันเที่ยวครับพุ่นล่ะตัวนั้นตัวนั้นน่ะก็เป็นมวยเป็นหมากก็แม่นคนนี่เอาบ่อยู่ได้นี่
อืม
<laughs> เอาบัดนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ
อ่าบัดนี้สิขออำลาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อบัดนี้
เออครับเออหวัดดีครับ
บัดนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณพ่ออุ่นตาเด้อพ่อเด้อพ่อคำตาเนาะ
ครับ ครับครับครับ
พ่อคำตาบ้าน
ห้วยแดง
ห้วยแดงตำบลหยังกับดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารนะพ่อเนาะ
เออ
อุบลราชธานีขอบคุณมากคร
ขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณหลายครับพ่อ